ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมกูรดิสถ์ จันทร์ศรีชวาลาสมาชิกวุฒิสภา ขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสผมปรึกษาหารือประเด็น เอกสารประกอบการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี ท่านประธานครับสืบเนื่องจากวุฒิสภาได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ไปเมื่อวันที่ 26 มีนาที่ผ่านมา ผมได้อภิปรายและเสนอแนะไป 3 ประเด็น แต่เนื่องจากเวลาจำกัดผมได้ตัดประเด็นการอภิปรายไป1ประเด็นจึงขอนำมาปรึกษาหารือท่านประธานในวันนี้ ในการอภิปรายงบประมาณผมได้กล่าวถึงความสำคัญของการลงทุนต่อการขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจไทย ผมได้พยายามศึกษาหารายละเอียดเกี่ยวกับงบประมาณการลงทุนของรัฐบาลในปี 2567 ถ้าผมอยากทราบว่างบการลงทุน 717,722.2 ล้านบาทนั้น รัฐบาลนำไปลงทุนที่ไหนบ้าง ผมต้องอ่านหนังสือเอกสารประกอบงบประมาณเล่มแบบนี้ทั้งหมด 28 เล่ม ต้องหาดูตัวเลขของทุกกระทรวงและทุกหน่วยงาน หลายท่านอาจจะเห็นว่าเป็นหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาที่ต้องทำกันบ้าน ผมก็จะน้อมรับ ท่านประธานครับสืบเนื่องจากสำนักงบประมาณสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ผมขอนำเสนอท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรี พิจารณาให้สำนักงบประมาณ จัดทำหนังสืองบประมาณการลงทุนโดยสังเขปลักษณะแบบเล่มนี้ ซึ่งเป็นสำนักงบประมาณจัดทำงบประมาณโดยสังเขปสำนักงบประมาณจะได้สรุปงบการลงทุนในหลายๆมิติอาทิเช่น ประเภทการลงทุน ใน1ปีงบประมาณจะได้ลงทุนในสาธารณูปโภค การสร้างถนนท่าเรือสนามบิน หรือการลงทุนในเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ การแพทย์ยานยนต์ หรือลงทุนในครุภัณฑ์โต๊ะเก้าอี้เท่าไหร่เป็นต้น มิติหนึ่งก็คือด้านแบ่งเป็นด้านจังหวัดและเป็นภาค หรือแบ่งเป็นการลงทุนตามนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงไว้ เช่นการส่งเสริมด้านการผลิต การใช้พลังงานสะอาดเท่าไหร่ ส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจใหม่เท่าไหร่ จัดทำ Matching Fund ลงทุนในสตาร์ทอัพเท่าไหร่เป็นต้น ท่านประธานครับในช่วงเวลานี้สำนักงบประมาณกำลังจัดเตรียมงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีพิจารณาแล้วเห็นสมควรให้มีการจัดทำเอกสารประกอบงบประมาณการลงทุนโดยสังเขปจะได้สั่งการไปสำนักงบประมาณให้จัดเตรียมให้ทันการจัดทำเอกสารประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี 2568 ผมเชื่อว่าข้อมูลลักษณะนี้จะเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลเองต่อกระทรวงทบวงกรมต่างๆ นักวิเคราะห์การลงทุนนักลงทุน ผู้ติดตามงบประมาณและประชาชนทั่วไป จึงขอเรียนท่านประธานนำเสนอการจัดทำงบประมาณการลงทุนโดยสังเขปไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ผมขอบพระคุณท่านประธานครับ